ร้อยสิบเจ็ด หลังจากนั้นขึ้นเป็นรองศาสตรองศาสตราจารย์ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และสุดท้ายคือขึ้นดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ อาจารย์เกษียณอายุราชการในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และยังได้รับตำแหน่งแต่งตั้งเป็นอาจารย์พิเศษของภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีในปีพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง เนี่ยอาจารย์ได้รับเกียรติให้ดำรงตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์กิตติคุณนะครับ ตำแหน่งในอดีตนะครับก็ในช่วงระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาอาจารย์ดำรงตำแหน่งมากมายนะครับอาจจะพูดไม่หมดก็เลยจะยกตัวอย่างตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างเช่นอาจารย์เป็น รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงพยาบาลจุฬาในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าศัลยศาสตร์ระบบปัสสาวะนะครับ มีดำรงตำแหน่งประธานอนุกรรมการฝึกอบรมและสอบความรู้ความชำนาญหรืออผสของแพทยสภาในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ นอกจากนี้ก็ยังดำรงตำแหน่งนายกสมาคมศัลยแพทย์ระบบประสาทระบบปัสสาวะแห่งประเทศไทยในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นอกจากนี้อาจารย์ยังได้รับเกียรติแต่งตั้งเป็น President of Urological Association of Asia หรือ ยู เอ เอ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเป็นและแต่งตั้งเป็น Director of Asian School of Urology ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยครับ ก็จริงๆแล้วอาจารย์ได้ส่งรูปมาให้ค่อนข้างเยอะมากเลย ก็เป็นรูปตัวอย่างในอดีตนะครับ นี้ก็เป็นรูปในปีพศสองพัน ในปีคศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ที่อาจารย์พิชัยและอาจารย์เรืองชัยไปเลือกซื้อเครื่อง อี เอส ดับเบิลยู แอล ที่ประเทศเยอรมันกับฝรั่งเศสนะครับ ส่วนในรูปนี้ก็เป็นในส่วนของ พิธีเปิดนะครับบริการสลายนิ่วนะครับ อี เอส ดับเบิลยู แอล ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ นี่ก็เป็นรูปในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ รูปที่จัด งาน Asian Congress of Urology ในครั้งที่สองที่ที่กรุงเทพของเรานะครับ แล้วก็เป็นงานที่ร่วมกันก่อตั้ง ยู เอ เอ นะครับ และอาจารย์ได้รับเกียรติเลือกเป็น President of ยู เอ เอ ด้วยนะครับ ก็เป็นปีคศหนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ อาจารย์เป็นตัวแทนสมาคมศัลยศาสตร์ระบบปัสสาวะแห่งประเทศไทย แล้วก็ไปเข้าร่วมประชุมใน Third Asian Congress of Urology ที่โซลนะครับ ก็นี้ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ก็ได้มีการจัด Endourology Workshop นะครับ ใช้ Soft Cadaver ในปี สองพันหก อาจารย์ได้รับเกียรติให้เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของทาง ยู เอ เอ ในการประชุม Asian Congress of Urology ที่บาหลีนะครับ ก็จริงๆแล้วมีรูปอีกเยอะแยะมากเลย แต่ว่าอาจจะพูดได้ไม่หมด จะขออนุญาต เชิญอาจารย์พิชัยนะครับ มา กล่าวในหัวข้อกว่าจะเป็นหมอยูโรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ